สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้เป็นเกมของมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แล้ววันนี้ เราจะมาเต็มสูบนี่ โดยใช้ทหารขั้นสองเกือบทั้งหมดนะ เหลือตัวเดียวมั้งที่ยังเป็น นักร้อง ขั้นหนึ่ง เออ ไป เราจะไปดันไหนดันสี่สิบสี่สิบนะ เราเล่นแบบง่ายอยู่ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนี่ ศึกสิบขันทีนะครับ เดี๋ยวบัฟก่อนบัฟก่อน คือถามว่าอ่าผมเลเวลเท่าไหร่หกสิบสองแล้วทำไมไม่ไป ล่า mini boss อ่า ที่เป็นแบบ เลเวล พอๆกันหกสิบห้า อ่าหกสิบอะไรอย่างเงี้ย คือผมไปลองมาแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ถ่ายมา มาให้ดูนะ เพราะว่าอะไร คือ มันไม่ได้ยืนตีอย่างเดียวอ่ะ คือยืนตีลูกน้องเราก็ตาย นะ แล้วถามว่า แล้วเราจะเล่นยังไง ตอนนี้นะ ผมมองว่า ผมไม่รู้อะคือ เอ่อ <coughs> ขอโทษครับ คือ ตัวผมมันยืนไหวนะ แต่มันต้องเสียยาเยอะ เราก็ พวกทหารเราเนี่ย ไปก็ยืนได้นิดหน่อย แต่มันก็ มีท่า skill ใหม่ๆมานะ คือ skill ของเขามาเขาเปลี่ยน เลเวลหกสิบเนี่ย เขามี skill เหมือนแบบ ที่ใช้แล้ว ให้เราไม่ออก skill นะ คือผมพูดไม่ถูกอะ่ะ ผมก็เลยยังไม่ไม่อ่า ไม่ถ่ายคลิปอะไรไง มันมีแหละที่ผมจะ ถ่ายมาตอนแรก ผมก็คิดอยู่เหมือนกัน อาจจะถ่ายก็ได้แต่คือ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูอีกที เพราะว่า ถ้าเห็นแล้วมันจะตลกอ่ะ ผมวิ่งวิ่งเข้าเซฟอ่ะ เข้าเข้าอ่ะ เข้าเมืองอ่ะ วิ่งอ่าเราต้องลากมอนมอนมาแล้วคือเราต้อง ถ้าไม่อยากวิ่งหนีบ่อยๆนะ ต้อง เลือกอ่าตัว ตัวอ่า นักรบที่ถืออาวุธฟันใกล้นะ ถ้าอาวุธแบบ อ่า ธนูอย่างเงี้ย คือแบบโอ้โห สู้แบบ มันยุ่งยากอ่ะ มันต้องหนีวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ทำให้ดูแล้วกันสักสักคลิปหนึ่ง เพราะว่า ตัวผมยังสู้ไม่ไหวอ่ะ มันก็ไหวแหละ แต่เราก็ต้องแบบ แกะแกะ แกะเอาของไปเรื่อยๆ มันจะ drop ค่าอาหารขั้นสามนะครับ มันเลยยาก มันเลยยากนะ อันนี้ผมก็บอกไว้ แล้วเรามาดูนี้กัน เห็นว่าเวลาเราลงมาตีเนี่ย ที่เนี่ยจะตายเร็วนะ จะตายเร็วมาก คือมากขึ้นอ่ะ แต่บอสเหรอ เนี่ยถ้าใช้อย่างเงี้ย นะ ตายนะครับ ตัวสุดท้าย ถ้า เราปล่อยไว้เฉยๆนะ เราไม่ควรจะปล่อยไว้นะ ดูก่อน ดูก่อน หยุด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  อืม หยุดตรงนี้ หยุดตรงนี้ เอาของไม่ได้เลยเหรอ เออ ยังไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไร โอเค ลุย เนี่ย เดี๋ยวดูนะ ถ้าเลือด อ่า ลูกน้องผมลดผมต้องเก็บ แล้ว อ่า ตัวผมอ่ะ ถามว่าเรานักเวทกับ อ่า ตัว อ่า กุนซือเนี่ย ผมว่านักเวทดีกว่า ผมยิ่งอยากเล่นเลย พอ พอไปเจอพวก อ่า mini boss หรือบอสใหญ่เนี่ย เลเวลหกสิบอ่ะ โอ้โห เสียดายอ่ะ เราก็ไม่ค่อยรู้ว่าอันไหน ยังไงแล้วคือ ถามว่า เฮ้ย เล่น เล่นอ่า ไปเล่นใหม่สิอะไรอย่างเงี้ยคือถามว่าผมมาเสียดายเรื่องการทำ quest นะ การอ่า การจะอะไรเนี่ยแบบ เล่นตีของมาแล้ว เราอ่าจะต้อง มา เล่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เสียดาย หรือว่า สายอ่าที่ผมเล่น มันอาจจะเก่งตอนหลังก็ได้ใครจะรู้หรือไม่เดี๋ยวผมจะไปหาคลิปดูแต่หาดูยากหาดูยากมาก หาดูยากมากนะครับ นี่ครับแล้วก็เป็น ว่าเราลงดัน ดันสี่สิบเนี่ย ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นเยอะง่ายขึ้นเยอะโอเคครับถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับขอบคุณครับและเจอกัน